อ่ะถ่ายละ
เอาอย่างคะ
คิ้วพี่ป๊อปอาริยาทิฟฟานี่
เห็น นี่แล้วกลับมาหันกันก่อน สวัสดีพี่น้องชาวเฟซบุ๊กชาว Socialcam ค่ะ แล้วเราจะแนะนำเมนูอาหาร วันนี้เรามาอยู่ร้านข้าวต้มเหมือนเดิมข้าวต้มบาทเดียวเหมือนเดิมที่ตรงกระทู
ค่ะ
เราจะแนะนำอาหารเมนูพิเศษคือ
ตัวเดียวบาทเดียว
หมูตกน้ำค่ะ
<laughs> เปียกฝนเมื่อกี้
ตะกี้กลางเปียกฝนเป็นหมูตกน้ำ
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ต้องให้นางออกสื่อเยอะหน่อย
วัน จริงเหรอวันนี้มีน้องมาจากกรุงเทพ
มีเกรส
น้องณิชามีเกรซนะคะเกรรับเชิญเอาละ
เกรสเบา
น้องณิชา
สวัสดีค่ะคุณสาวปุชิรา
เพื่อนสาว อาหารเป็นไงบ้างคะน้องณิชา
อุ๊ยอร่อยมากพี่ทอม
ได้เนาะ
อร่อย
ชิวๆน้องโยจะทานได้มั้งน้องโยตุลยาจะทานได้มั้ย
เออเออฝัน
ทานได้น้องโยยาทานได้
ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายนะเดี๋ยว
ต้องมากิน
เออ
ใครใครเข้าไปเชียงใหม่บ้างที่ใครใครไปเชียงใหม่บ้าง
ค่ะค่ะ
โอปอค่ะโอปอ
โอปอ
เออ
โดรยา
ตุลยา
อ่านา
สามีเขา
นาตารี
นาตาลี
สามีเขาแล้วก็เอกกี้
นาตาลี
อ๋อเอกกี้จะทานได้ไหมคะร้านข้าวต้มบาทเดียวเนี่ยคุณตุลยาค่ะ
เออเออ
เอะอะพาไปพารากอนพารากอน
อยากให้มาชิมนะคะ
เขาวินบายดาวเอะอะเขาวินบายดาวพารากอนพารากอนอยากให้มาชิมอาหารชิวๆค่ะแบบนี้ค่ะให้ดูอาหารหน่อย
ใช่
อ่า
ตามโพสต์ไปที่จานข้าวนะ
เที่ยวเออภูเก็ตสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยชอบภูเก็ตค่ะทะเลสวยมาก
เนาะ
อืม
วันนี้เดี๋ยวเราหันมาคุยน้องอุ๋ย วันนี้เธอบอกเธอแต่งคิ้วเขียนคิ้วสวยดูหน้าเธอบอกว่าเธอแต่งหน้าบล็อกเดียวกับป๊อปอาริยา
ป๊อปอาริยา
คิ้วแค่คิ้ว
จริงเหรออ่ะ เอฟ ซี ว่ารู้จักน้องเบาหวิวอากาซ่าไหมคะ
โอ้ย
อ่ะเบาหวิวอากาซ่ากับหวิวกับอุ๋ยไซมอนน่ะใครสวยกว่ากัน
เอาไปแข่งกัน
อ่ะลองลงความเห็นกันมานะคะว่าเบาหวิวอากาซ่ากับอุ๋ยไซมอนน่ะใครสวยกว่ากัน
อ่า
แต่ถ้าเป็นที่ถามถ้าที่ตอบนะ ไปกันได้อยู่
แต่ความหวานต้องให้เบาหวิวเขานะ
วันนี้จะเสนอภาษาไทยวรรณคำ
เสนอคำว่า
เหนียง
เหนียงในพจนา
รู้จักเหนียงไหม
ในพจนานุกรมระบุไว้ว่า
เหนียง สระเอหอหีบนอนหนูสระอียอยักษ์งองูเหนียงที่แปลว่าก้อนเนื้อที่ไม่บังควรออกมา
ยอยักษ์งองู
ปกติแล้วเหนียงเนี่ย
ออกมาก่อนวัย
จะเกิดจากคนที่อายุมาก แต่เผอิญว่านางมีเนื้อมีหนังอ้วนเลยทำให้เหนียงออกมาก่อน
ก็ไม่มีนะ
เออ
วัยอันควร
ต้องมีไหม
ก็ดูสิ ดูเอามีไหมเหนียงอ่ะไม่มี
ยกแขนดูสิ
ถึง ใกล้ใกล้จะสามสิบแล้วมันก็ต้องเป็นเรื่องปกติ
วันนี้พี่ชิชามาทำอะไรที่ภูเก็ตเอ่ย
มาทำอะไรที่ภูเก็ตคะน้องณิชา
ฮะ
มาพรีเวดดิ้งค่ะมาถ่ายรูปแต่งงาน
อ๋อกับลูกค้าใช่ไหมคะ
นางมาถ่ายรูปงานนางเอาหอบฝนมาด้วยตั้งแต่นางมาฝนตกไม่หยุด
อืม ฝนตกเลยค่ะ
ฝนกระหน่ำมาก
จริงๆดีวันนี้ฝนยังหยุดตกบ้างมาตกตอนเลิกงานเมื่อกี้ทำให้หมูตกน้ำไปด้วย
<laughs>
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรจะพูดเนาะเพราะวันนี้แบบว่า ป่วยอ่ะแล้วก็ฝนตกด้วย เนาะแล้วก็อยากให้น้องณิชาพูดบ้างดีกว่าฝากฝากถึงน้องโยก็ได้หรือว่า
เอ่อ
พูดให้มาเที่ยวภูเก็ตดีกว่า
หรือว่าเอ่อ
พี่เอ๋
โชว์ไซมอนอะไรเงี้
ความรู้สึกไง
พี่เอ๋เจี๊ยบ
ยเป็นไงอะไรเงี้ยดีกว่าพี่เอ๋เจี๊ยบเงี้ยพูดได้เลยค่ะ
อ่า
เออพี่เอกจะมาไม่เจอเลยเนาะคิดถึงนะคะยังไง
โชว์แซลมอนเป็นไงมั่งคะ
มาเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก ไซมอนเลิศ
อ่า
เออสวยทุกคนเลยอ่ะคือสวยเนาะ
พูดโอเคเหรอ
เนาะ สวยเนาะไฟไฟช่วยด้วย
<laughs> ไฟช่วย
ไฟไม่ค่อยมีนะ
สวยอ่ะคือสวยอ่ะมอง
ไฟพี่
อัน
ไปแล้ว
ไฟ
นี้ไฟอันนี้ไฟ
ลานตา
ไฟพินาศนะที่เนี่ยไฟ
พีนาศแล้วเนาะ
จริงๆแล้วสวยนะมองแล้วสวยนะคือมองไปแล้วสวยหมดเลย
พินาศ
และและและ
หน้ามาดูหน้ามาดู
ชอบชอบโชว์ไหนที่สุดพี่ชิชา
ชอบโชว์ไหนมากที่สุด
ชอบโชว์ไหนมากที่สุด
ต้องมีแหละเนาะ
เพลงเปิดเนาะ
เพลงเปิด
เพลงเปิดอ่า
ชอบเพลงเปิด
วันนี้วันน้องวันนี้น้องวันนี้น้องก็ก็เพนร้องพอดี
วันนี้น้องก๊อฟก๊อฟเพลอง
ก็เพนรอ
วันนี้วันนี้ตัวตัวเปลี่ยนตัวเอกหลายตัว
อ่า
เพราะจริงๆแล้วมันสับไปหมดเห็นมาก็เพนเล่นอินเดียด้วยวันนี้
อินเดียใช่
วันนี้ตัวร้องอินเดียไม่อยู่ก็เลยสลับกันโดยวุ่นวายใจ
จริงๆ อืม วันนี้ ตัวร้องอินเดียไม่อยู่หัวตี
อืม
ก็ต้องงดหยุดทำการชั่วคราว
ก็พอเขาตังกินข้าวสองร้อยไม่ให้ก็เลยเดินสิ
ตอนแรกจะเป็นอุ๋ยแต่อุ๋ยไม่ว่าง
เออ
ตอนแรกจะเปลี่ยนเป็นหน้าม่านอุ๋ยไง
อุ๋ยเขาเชิด
ใช่แต่ได้ให้นางเล่นน้ำมานะเอาไอเดียออกเลย
นักกีฬาพอดีว่าแขกคนไทยไม่ค่อยมีที่ร้องเพลงช้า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 งน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าคือเขาไม่รับไงคนตัวไทย
<laughs> กำลังทำให้อยู่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเขาบอกแล้ว
เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษช้าง อ่าโอเคนะคะยังไงช่วงนี้ได้ข่าวว่าจันทบุรีน้ำท่วม
ใช
เชียงใหม่น้ำก็ท่วมท่วมหลาย
่
อะไรอ่ะ
ที่อะไรอ่ะ
ปลาหมึกแตก
<laughs> หลายๆจังหวัดนะท่วม
ใช่หลายๆจังหวัดน้ำท่วมก็ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะเดินทางโดยปลอดภัยอุ้ยมีอะไรจะพูดกับ เอฟ ซี นิดนึงไหม
ค่ะจะไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
ไปบ้าง
บ๊ายบายไปคอเหรอ
<laughs>
นี่ไปทำอะไรมากันหน้าเปียกฝนมาเหรอ
เปียกฝนมา
ต้องให้นางออกสื่อเยอะๆนางจะส่งนางไปขายตัวที่
อย่าพูดว่าไม่ได้ขายนี่เขาจะผิดกันหมดแล้ว
มาเลเซีย นั่นนะ
ผู้ชมผู้ชาย
อาลางนางได้คิวดีกว่า
มานี่นี่ อ่ะ
เราจะมาลา
ดูดูบล็อกตาของนางอ่ะเดี๋ยวมึง อ่ะเดี๋ยวก็สีบล็อกตา อ่ะดูบล็อกตาของนางนี่คือบล็อกตา
อยากเป็น
แต่งสวยไหมคะอันนี้คือ
คิ้ว ดูการอะไรเนี่ยอะไรจมูกด้วย
อืม จะดูการไล้จมูก ดูไล้จมูกนิดนึงไล้จมูกอ่าไล้จมูกอ่าตาอ่าดูข้างนู้นคิ้วเขาด้วยอ่าเห็นไหมเขาบอกคิ้วข้างนี้เหมือนป๊อปอาริยา
ข้างนี้เหมือนอะไร
ข้างนี้เหมือนใคร
ปอบ
ข้างนี้เหมือนอะไร
ไม่รู้ โอ้พี่ทอง
ไปแล้วค่ะ
อ่าจบจบคลิปเลยบางที่คุยเลยอ่ะ
ไปสิจบสิ
อ่ะ
บ๊ายบาย
อุ้ยปัวมา
ไง
โอเคค่ะ